มันใส่ได้เป็นปีพี่ เพราะว่ามันเกรด A จะบ่มีกรอบข้างสำหรับถุงผมนะครับ แต่คันหม่องอื่น คันพี่ซื้อหม่องอื่นก็ให้เบิ่งดีๆ ว่าอย่าสิไปซื้อถุงที่มันเคลือบมา หรือว่าเป็นสีขุ่นๆ คันเป็นสีฟ้าใสแบบนี้ก็ได้คือกันครับ พี่สังเกตง่ายๆ แค่มันบ่ขุ่น แต่บัดนี้ขุ่นบ่ขุ่นก็มีเกรดนำได้บัดนี้ เกรด A เกรด B เกรด C ตะกี้ผมใส่ถุงดำ คันอยู่ลาว คือแบบลางเทื่อมันจะหาแบบนี้บ่ได้อีหลีเนาะ เฮาก็อาจจะไปซื้อถุงดำขนาด 30 คูณ 40 เอามาตัดตูด ตะกี้ผมใส่จั่งซั้น ตัดตูด แล้วก็มาแบ่งเคิ่งนะครับ แต่ว่าใส่แบบบางเด้อครับเด้อ คือถุงหนึ่งเฮาสิคุมได้สองกล่อง แต่ว่ามัดยากแฮงเลยครับ
แม่น
เคยใส่บ่
เคย
เออ เห็นบ่พี่เพิ่นเคยใส่ เฮาต้องเอามามัดกว่าสิได้นะครับ แต่ว่าของผมนี่ ผมออกแบบกับโรงงานมาเฮ็ดให้มันง่ายขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเด้อครับเด้อ เวลาซื้อถุงแบบนี้ให้เบิ่งดีๆ คันเป็นถุงขุ่นๆ หรือว่าถุงที่เป็นสี อันนั้นสิใส่ได้คราวเดียว ถืกแดดคราวเดียวก็กรอบ ถืกแดดกรอบเลย เพราะฉะนั้นเป็นสีจั่งซี้ดีที่สุด เป็นสีใสๆ จั่งซี้ อันนี้อยู่ได้เป็นปี คันพี่บ่เฮ็ดขาดนะ เนี่ยนะครับ นี่ของผมมันเกรด A ไง ผมจะเลือกของเป็นเกรด A ทั้งหมดที่ขายอยู่นี่นะครับ เนี่ย มันก็จะคุมง่ายไงครับ ชึบ เนี่ย แล้ว ได้ปลูกแล้วครับ เป็นถุงดำ สมัยตะกี้ โอ้ย กว่าสิมัดได้
มัดส่วนนั้น
แม่นครับ กว่าสิมัดได้
กล่องเลยครับ
ฮะ
บ่เอาถุงนี่ใส่
อ๋อ โอเคครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับพี่ คือการคลุมถุงนี่นะครับ หนึ่งเลย ทำความสะอาดง่าย หลักๆ เลยนะครับเนาะ เพราะว่าคันพี่บ่ใส่เนาะ คันพี่บ่ใส่ปุ๊บ มันจะเขียว
แม่น
คราวเดียวมันก็จะเขียว
ใช่ ใช่
คราบน้ำ
แล้วบัดทีนี้พี่ก็ล้างยาก
ก็บ่ออก
ล้างยาก เพราะว่าการปลูกผักแบบนี้ คันปลูกไปเดือน 2 เดือน คันพี่บ่ใส่ปุ๊บ พี่เห็นกล่องโฟมเขียว พี่บ่อยากใส่กล่องโฟมแล้ว มันเหมือนผักบ่สะอาด บ่สะอาด บ่งาม
มันใส่ได้จักปีสั่น
อายุขั้นต่ำ คันของผมนี่ 8 ปี
โอ้
เอาอีหลี คันไก่บ่จิก คันหมาบ่อันนี้นะครับ แต่ว่าสีมันสิเหลืองแหน่จักหน่อยตามอายุเพิ่น ปีที่ 5 เพิ่นก็จะเริ่มเหลืองเป็นปกติ
ก็ยัง
เห็นบ่ คันบ่เฮ็ดแตก คันบ่เฮ็ดขาด อยู่ 8 ปี คันหมาหลักๆ คือไก่เด้อครับเด้อ คันมีไก่ต้องกำจัดก่อนเลย ตะกี้เนาะเอื้อยเนาะ ไก่แล่นเต็ม ผมโอ้ยบ่ไหว เฮ็ดบ่ได้ ผมกำจัดเลยเทื่อเดียวนะครับ แล้วก็หมาเนาะ ครับผม แล้วก็แมวอีกตัวหนึ่งเด้อ แต่ว่าผมก็กำจัดบ่ได้แมว ก็ปล่อยมัน
แมวยากแฮง
แม่น มันน่าฮัก
อันเคยเห็นผ่านมาแล้วก็มักง่ายๆ
ครับ
ความคิดคือเมือนี่ เมือนี่เซนี่ สิบ่ได้คิดถึงถุงนี่เลยเด้ครับ สิเอาน้ำเลยนะ อ๋อ
บ่ บางเทื่อถ้ามันเป็นกล่องเก่าที่เฮาซื้อมาแม่นบ่ น้ำมันก็จะซึมออกไง
เออ คันพี่ แล้วทีนี้คันพี่ใส่ถุงตัวนี้ ซอยไปปุ๊บ อยู่ได้เพิ่มอีกเป็น 10 ปีครับ มันก็คือใส่เพื่อ หนึ่ง ทำความสะอาดง่าย สอง ยืดอายุการใช้งานของกล่องโฟมได้นะครับเนาะ เนี่ย ยืดอายุได้ แล้วก็อีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งสำหรับกล่องโฟมทั่วไป สำหรับกล่องโฟมที่เฮาบ่ฮู้ว่ามันปลอดภัยบ่ มันผ่าน มอก. บ่ ก็คือตัวนี้มันสิซอยป้องกันสารเคมี แต่ของเฮาหลักๆ ใส่แค่สองเรื่อง แค่สองอย่างนะครับ หนึ่งก็คือทำความสะอาดง่าย สอง ยืดอายุการใช้งานกล่องโฟม แค่นั้นแหละครับ แต่หลักๆ คือทำความสะอาดง่ายนะครับเนาะ
แม่น
นะ บัดทีนี้พอเฮาใส่แล้วเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่งว่ามันเขียวจั่งใด
ทั้งเขียวทั้ง
นี่
ทั้งเหลือง
เห็นบ่ครับ ทั้งเขียวทั้งเหลือง <coughs> บัดทีนี้เวลาพี่สิปลูกรอบถัดไปนะครับ เฮาก็แค่เทน้ำถิ่ม เอามือลูบ
ล้างออก
เอามือลูบ เอาน้ำฉีดเลย แล้วก็คว่ำไว้ให้แห้ง แล้วก็ปลูกต่อได้เลยครับ เห็นบ่
ออกมาล้างสไลด์คักแน่
อุ้ย
ผมขออนุญาตเด้อ อันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเทให้เบิ่งเลย เห็นบ่ เขียวบ่ครับพี่ เขียวบ่ เขียวบ่ เห็นบ่
คันล้างง่าย
คันพี่บ่ใส่ถุงล่ะ กล่องโฟมพี่ก็เขียวเลย
กล่องเลยเขียว
ล้างยากพร้อม
แม่น
ติดอยู่ใน
แล้วบัดนี้ปลูกรอบถัดไป รอบถัดไปมันก็บ่เป็นตาปลูกแล้วไงครับ เพราะว่ามันเขียว
แม่น มันก็บ่เป็นตาอยากเนาะ
บ่เป็นตาอยาก บ่เป็นตาขายพร้อม เฮ็ดให้เฮาขี้คร้านบ่อยากปลูก แม่นครับ เห็นบ่
โอ้
บัดทีนี้ปุ๊บ พอเที่ยวถัดไปเนาะพี่ มือลูบเห็นบ่ครับ
เอาน้ำ
ใส่ยางฉีดเนาะ เนี่ยเห็นบ่ เอามือลูบ
มือบ่ครับ
บ่ครับ บ่
บ่เป็นอันตรายค่ะ
บ่กัด บ่กัด นี่
กัด เนี่ย มือเพิ่นเปื่อย
ฟึบ เนี่ย
เฮ็ดก่อนเฮาหลายปี
เฮาก็ฉีด ฉีด
โอ้ อันนี้บางเทื่อลงเอามือคนเลย
เพราะแต่เฮาคิดว่าเนี่ยแหละ ผมถึงบอกว่าเป็นหยังมันจั่งใช้ได้เป็นปี เวลาล้างนะครับเนาะ คันมันอันนี้ก็เอาสกอตไบรท์ได้เนาะ เอ้ยเนาะ สกอตไบรท์
ที่เราล้างจานที่ฟองน้ำมันเป็นฟองน้ำนิ่มๆ อะนะ
แต่ลางเทื่อเฮาไปล้างแฮงปุ๊บ เล็บเฮาไปขูดจังซี่มันก็รั่วได้ แต่คันเล็บเฮาบ่ไปขูดจังซี่นะครับเนาะ มันใช้ได้เป็นปีพี่ เพราะว่ามันเกรด A จะบ่มีกรอบข้างสำหรับถุงผมนะครับ แต่คันหม่องอื่น คันพี่ซื้อหม่องอื่นก็ให้เบิ่งดีๆ ว่าอย่าสิไปซื้อถุงที่มันเคลือบมา หรือว่าเป็นสีขุ่นๆ
ตัวขุ่นๆ น่ะ
ตัวขุ่นๆ แม่น ตัวนั้นกรอบครับ กรอบไว
คุย
มันจะขุยเลยนะครับ
แคบหมูเลยบ่
<laughs> เพราะฉะนั้นตัวแบบนี้จะบ่มีปัญหานั่นแล้วพี่เนาะ อันนี้เรื่องของถุงเนาะพี่เนาะ ครับ